สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ พบกับครูต่อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้วันอะไรคะ ใครจำได้มั่ง ตอบให้ครูต่อยชื่นใจหน่อยสิคะ วันนี้วันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยอะไรเอ่ย ตอบหน่อยได้ไหมคะ หน่วยหนูน้อยนักสัมผัสใช่ไหมคะ และเด็กๆจำได้ไหมคะว่า สามวันที่ผ่านมาเด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปมั่ง การอะไรคะ การมองเห็น การดมกลิ่น แล้วการได้ยิน เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการชิม
หน้าที่ของลิ้น ลิ้นเป็นอวัยวะในช่องปาก ทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร และรับความรู้สึกรสชาติของอาหาร
เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เด็กๆดูค่ะ อะไรคะ น้ำตาลมีรสชาติอะไรคะ หวานใช่ไหมคะ มะ มะนาวมีรสชาติ เปรี้ยวใช่ไหมคะ อันนี้อะไร อะไรคะ เกลือ มีรสชาติเป็นยังไงคะ เค็มใช่ไหมคะ อันนี้ มะ มะระ ซึ่งเด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้จัก แล้วมะระมีรสชาติยังไงคะ รสขมใช่ไหมคะ เด็กๆได้รู้แล้วว่าลิ้นรับรสของเรา รับรสได้สี่อย่างก็คือหวาน เค็ม ขม เปรี้ยว วันนี้เรามีกิจกรรมให้เด็กๆทำกิจกรรมวันนี้คุณครูให้เด็กๆไปสำรวจตู้เย็นหรือของในบ้านของเรา ดูซิว่าเราเจอสี่อย่างที่คุณครูบอกหรือเปล่า เสร็จแล้วเด็กๆลองชิมดูซิ ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงให้เด็กๆส่งคลิปบอกคุณครูด้วยนะคะ ส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องตัวเองว่าตัวเองชิมอะไรไป มีรสชาติเป็นยังไงนะคะเด็กๆ และถ่ายคลิปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ
ใบงานวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูให้เด็กๆกากบาททับข้อที่ถูกต้อง และเขียนตามเส้นรอยประดอเด็กกับต่อเต่า และเด็กๆสังเกตสิคะว่าตอนแตกต่างกันตรงไหน เด็กๆหาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย